อ่ะน้องบอกโดกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับผม
ดูนี่ ขึ้นสไลด์กลับมาส่งถึงหน้าออฟฟิศเลย
ครับ
หมอขอบคุณจากใจมากที่คุณทำให้บอกโด
ครับ
Mustang Mark One หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มันไม่เคยขับดีอย่างนี้มาก่อนเลย
กันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกเก้า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่าหนึ่งเก้าหกเก้านั่นดวงเดือน Selected ลูกป้าบ้านล่าง
หนึ่งเดือน
Mustang Mark One หนึ่งเก้าหกเก้าตั้งแต่ผมมีคันนี้มาในชีวิตเนี่ยมันไม่เคยขับดีขนาดนี้มาเลยขอบคุณหมอโดมมากอยู่ในการดูแลของคุณเพราะนั้นแถบเลียบด่วนรามอินทรา
ครับผม เตรียมตัว
เตรียมตัว อาละวาดแน่นอนเห็นคันส้มทะเบียนหนึ่งเก้าหกเก้ามานี้บอกเลยว่าเจอได้ <laughs> เจอกันได้นี่นี่ดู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 ยางเมื่อกี้ดูยางดูยางใกล้ๆดูยางใกล้ๆ
ดูยางยางยางอ่า
Kumho นะครับ
อืม
อ่าดูดูอีกรูปอีกรูปที่เห็นเนี่ยนี่
นี่มีรูปมีรูปอ่านี่นี่นี่ Kumho Kumho
Kumho นะครับ บอกเลยว่าของเขาดีจริงเห็นไหมเราเองก็ยังใช้และที่สำคัญพิเศษสุดเลยนะครับซื้อยางรถยนต์ทุกแบรนด์ทุกรุ่นครบสี่เส้นนะครับที่เว็บไซต์ savetyre ดอท เน็ต โดยจ่ายผ่าน อ่า V-Wallet นะครับหรือ V-Wallet Visa Virtual Card นะครับรับส่วนลดเพิ่มทันทีชุดละหนึ่งพัน
อืม
บาทนะฮะ VPay ใจดีจ่ายให้เลยโปรโมชั่นแรงๆแบบนี้สิบเดือน หนึ่งพัน สิทธิ์เท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้าเลยนะจ๊ะ
อืม